สวัสดีค่ะ ต่อนะคะ เป็นคลิปที่ 3 ของ 7.1 เหมือนเดิมนะคะ 2 คลิปแรกเนี่ย เรารู้ไปแล้วว่า เราจะหาพื้นที่ของอาณาบริเวณ R แบบที่ 1 โดยใช้ vertical strip นะคะ ก็คืออะไร เส้นแนวดิ่ง นะคะ อันนี้ใช้ horizontal strip เขาเรียกอย่างนี้กันนะคะ แต่ไม่เป็นไร นักเรียนไม่ต้องไปสนใจหรอกแบบนี้ ครู แอบใส่นักเรียนเผื่อนักเรียนแบบไป search อินเทอร์เน็ต อยากจะไปฟังคนอื่นเขาอยากที่จะไปหาโจทย์อะไรอย่างเงี้ยเฉยๆนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย บางข้อมันใช้ปนกันได้นะ เราพยายามหาทางให้มันง่ายสุดสำหรับเราเรื่องของเรื่อง ตรงนี้นะนักเรียนเอาอันนี้ให้ครูออกหน่อย ไม่ต้องมี absolute นะคะ เพราะครู ใส่ตรงนี้ไว้แล้ว นะคะ แบบที่3เนี่ย มันต้องแบ่งเป็นย่อยๆ นักเรียนจะแบ่งเป็นยังไงก็เหอะ ขอให้แบ่งแล้วสุดท้าย เอามาบวกกันให้ครบๆแล้วกัน แต่ละส่วนใช้มุกไหนก็ได้ปนกันไม่ได้ ครูไม่ว่าเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บอกว่าจงหาพื้นที่อาณาบริเวณที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง3อันนี้ เวลาครูเรียกเส้นโค้งเนี่ย นี่ก็โค้งจริง อันนี้โค้งจริง อันนี้มันเรียกเส้นตรง เพราะมันเป็นเส้นตรง ไม่เป็นไรได้เหมือนกันหมด นะ คืออันแรกเรารู้ว่าเป็นอะไรคะ พาราโบลา พาราโบลาหงาย จึ้ง แต่ว่ามันมี3อยู่ข้างหน้าแปลว่าอะไรนะคะ มันผอมๆหน่อยก็ช่างนี่เราได้สีเขียววาดง่ายมาก นะคะ ส่วนอันนี้เป็นพาราโบลาหงายอีก ครูเคยซ้อมกันแล้วไง ตรงนี้ยังไงนะ ตรงนี้เป็นดึง x ออกเป็น x ลบ4เพราะฉะนั้นมันตัดแกนที่ไหนคะ 0 กับ 4 ถูกปะ x เป็น 0 กับ x เป็น 4 ตัดแกน x ที่ 0 กับ 4 เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็เป็น 0 ตรงนี้ก็เป็น 4 แล้วมันพาราโบลาหงายก็ต่อกัน จึ้งพาราโบลาหงาย ทุกอย่างง่าย นะคะ ทีนี้นี่ เส้นตรง เส้นตรงก็ทำง่าย เราซ้อมกันแล้วได้ไงคะ x เป็น 0 y เป็นอะไร y เป็น 4 ถ้า y เป็น 0 x เป็นอะไรคะ x ก็เป็น 4 อีก ก็เป็น 0 4 แล้วก็อะไรคะ 4 0 1ก็ต่อเส้นเลย ต่อเส้น นี่ อุ้ย เบี้ยว เอาใหม่ นักเรียนก็ต่อเส้น ครูนี่ไม่มีปัญญา อ่ะ สมมติไม่รู้ละ นักเรียนก็ แต่สมมติว่ามันได้พอดีแล้วกัน นักเรียนก็ต่อเส้น พอต่อเส้นปุ๊บเนี่ย เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าหาพื้นที่นี้ อ่านให้ครบ ในส่วนที่อยู่ทางขวาของแกน y ไม่งั้นเนี่ย คือเรื่องของเรื่องเนี่ย ครูเคยเจอปัญหานักเรียน คือนักเรียนหาพื้นที่ไม่เป็น นักเรียนต้องซ้อมนะ ซ้อมมากๆนะ ไม่งั้นนักเรียนจะมาเอาแถวเนี้ย มันก็ไม่ได้นะ มันต้องอยู่ทางขวาของแกน y ถูกปะ ทางขวานี่แกน y ทางขวา นักเรียนจะมาเอาตรงนี้ก็ไม่ได้ คำว่าปิดล้อมหมายถึงว่าทุกทิศทางต้องเป็นฟังก์ชันที่เราบอก ต้องเป็นสีสีอ่ะ อันนี้ไม่มีสีอ่ะ ไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นอันจริงจริงๆแล้วอันนี้มีอันเดียวคืออันนี้ ไม่มีอันอื่นแล้วจริงๆ มีแค่นี้เท่านั้นนะลองไปดูสิ ไม่มีอันไหนที่โดนปิดล้อมด้วย สมการสีสีของเรา ถูกปะเป็นไปไม่ได้ มีแค่แบบเดียว แบบนี้เลย ใช่ไหมสามสมการเนี่ยมันรวมกันปิดล้อมได้เป็นตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นเลยเนี่ยนักเรียนต้องมา กะเกณฑ์ก่อนนี่จะใช้มุกไหนในการทำดี ใช้มุกไหน นะคะ มุกหนึ่งที่พอเป็นไปได้ คือมุกนี้ เขียวไปชมพู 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 อันนี้เอาเขียวไปเขียว ถูกปะเขียวไปเขียว เป็นไปได้มุกนี้แบ่งเป็นสองส่วน ลองดูนะ ลองดู เดี๋ยวครูพยายามทำหลายๆมุกให้ ลองแบบนี้ก่อน แบ่งเป็นสองส่วน ตรงนี้เป็น R1 ตรงนี้เป็น R2 ถูกปะ ถ้าเป็น R1 กับ R2 นักเรียนลองดู R1 นะ พื้นที่ R1 พื้นที่ R1 เท่ากับมันแนวนอนถูกปะ แนวนอนเนี่ยคือแบบที่2คืออะไร คือ dy dy เพราะฉะนั้นนักเรียนก็นึกในใจ ต้องเป็น fy ลบ gy ถูกปะ จะเป็น fy ก็ต้องเป็น x เท่ากับ fy นักเรียนลอกก่อนตรงนี้ จื้อเป็น นี้เป็น x บวก y เท่ากับ 4 สีน้ำเงินคือ y เท่ากับ x กำลังสองลบ 4x สีเขียว ก็คือ y เท่ากับ 3x กำลังสอง อ่ะ แนวนอนนี้ เราต้องเป็นอะไรคะ x เท่ากับ fy ลบ gy นักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้เราเขียนอะไรต้องเปลี่ยนเป็น x เท่ากับ นักเรียนเห็นปะ ตรงเนี้ย ต้องเป็น x เท่ากับ เท่ากับอะไรนะ เท่ากับ 4 ลบ y ตรงนี้นักเรียนถึงเขียนเป็น 4 ลบ y ลงไปได้ โอเคไหมลบ gy ลบสีเขียว สีเขียวต้องเป็น x เท่ากับอีก ถูกปะ ตรงนี้ต้องเป็น x เท่ากับ ตรงนี้ต้องเป็น x เท่ากับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเขียน x เท่ากับ x เท่ากับ y ส่วน 3 แล้วก็ถอด root ใช่ไม่ใช่ นะคะ ตรงนี้ต้องเป็น root y ส่วน 3 ใช่ไหม แล้วก็ dy นะคะ แล้วคราวนี้ตั้งแต่อะไรถึงอะไรตรงนี้ต้องเป็น c ถึง d ถูกปะ แล้วไหนเป็น c ไหนเป็น d ตรงนี้เป็น ตรงเนี้ย นักเรียนอย่าละเมอนะ นักเรียนดูดีๆนะ y เพราะฉะนั้นคือค่า y ตั้งแต่ไหนถึงไหน ถูกปะ y เนี่ยเริ่มตรงนี้เป็น 0 ถึงไหนคะ ถึง 3 ปะ เราไม่ชัวร์นะ นักเรียนอย่าดูรูปนะ เอาจริงๆนักเรียนไม่มีรูป ถูกปะ เราก็ไม่รู้ว่าเวลานักเรียนวาดเส้นเนี่ย ไอ้เขียวๆเนี่ย ครูก็วาดผิดๆถูกๆนะ ครูก็ไม่รู้มันจะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องหาจุดตัดตรงนี้ให้ได้ หาจุดตัด นะคะ จำเป็นต้องหาจุดตัด จำเป็นมากๆ เพราะฉะนั้นก็คือหาจุดตัดอะไร อ่ะ ครูขอแอบ ตรงนี้แล้วกันนะคะ ไหนๆก็ไหนๆ นี่แล้วกัน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้นะ หาจุดตัดนะคะ จุดตัดบริเวณนี้ ก็คือหา จุด ตัด จุดตัดของอะไรคะ ระหว่าง ของก็ได้ ของสีเขียวก็คือ y เท่ากับ 3x กำลังสอง และ x บวก y เท่ากับ 4 นักเรียนตั้งหลักยังไงก็ได้ แต่ว่าเอาให้ถูกฟังก์ชันแล้วกัน ตรงนี้คือสีชมพูกับสีเขียว นี่คือสีเขียว นี่คือสีชมพู แล้วคราวนี้เราจะหาจุดตัดทำยังไง นักเรียนต้องเขียนให้มันเหมือนกัน อันนี้มัน y เท่ากับ นักเรียนนี้ต้องเขียน y เท่ากับเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือ y เท่ากับ4ลบ x ใช่ป่ะ ต่างคนก็ต่างเป็น y เท่ากับ นักเรียนก็เลยเอาทางขวาเนี่ยมาเท่ากัน นะคะ เวลาหาจุดตัด เพราะเราได้เป็น 3x กำลังสองเท่ากับ4ลบ x เพราะได้เป็น 3x กำลังสองบวก x ลบ4เท่ากับ0อายา factor เป็น 3x กับ x 4 กับ 1 นี่บวกนี่ลบใช่ไหม เพราะฉะนั้น x คืออะไร x เป็น ลบ4ส่วน3กับ1ถูกปะ x เป็นลบ4ส่วน3ก็คือ ตรงนี้มันลบ4ส่วน3ไม่นับนะ ตรงนี้ x เป็น1ทำให้รู้ว่าตรงนี้ x เป็น1ตรงนี้ x เป็น1 x เป็น1แต่เราต้องการค่า y y เป็นอะไรนักเรียนก็แทนค่าเข้าไป x เป็น1 y เป็นอะไรคะ y เป็น3ตรงนี้เป็น3เพราะฉะนั้นก็คือ integrate ตั้งแต่อะไร ตั้งแต่อะไรคะ0ถึง3โอเคมาก ตรงนี้เป็น0ตรงนี้เป็น3ตรงนี้มันถึงได้มานะคะนี่คือพื้นที่ที่เราต้องการ นี่คือพื้นที่ที่เราต้องการเลย นี่เลย นี่เลยนะคะ แล้วนักเรียนก็ทำนะ หลังจากนี้นักเรียนทำนะคะ ครูก็ ให้นักเรียนทำเองแล้วกันนะคะ สุดท้ายแล้ว นะคะ จะได้ไม่เสียเวลา ได้ 11ส่วน2นะคะ ได้ 11ส่วน2นี่คือพื้นที่ R1 โอเคมาก พื้นที่ R2 พื้นที่ R2 เนี่ย นักเรียนทำอะไร ทำแบบที่2หรือแบบที่1ถ้านักเรียนทำแบบที่2เนี่ยเดี๋ยวครูทำให้ดูอีกวิธีเดียวกัน ตอนนี้ครูขอทำแบบที่1ก่อน เป็นครูครูทำแบบที่1ครูว่าแบบที่2มันยากกว่า นะคะ ครูทำแบบที่1ให้ เดี๋ยวครูทำให้ดู2แบบไปแล้วกัน อ่ะ ไม่รู้แหละ อ่ะ มาดูพื้นที่ R2 เลยแล้วกัน นี่คือพื้นที่ R2 นะ พื้นที่ R2 พื้นที่ R2 คืออะไร พื้นที่ R1 เนี่ย ครูทำแนวนอน ครูทำพื้นที่ R1 ครูทำ L นอน แต่พื้นที่ R2 เนี่ยครูจะทำแนวตั้ง ครูทำแนวตั้งคือแบบที่1นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าครูดูแล้วมันง่ายกว่า เดี๋ยวครูทำแบบที่2ให้ดูถ้าเกิดนักเรียนไม่เชื่อ แบบที่1เนี่ยมันแนวตั้ง แนวตั้งนะ แนวตั้งมันก็คืออะไร มันก็คือ dx แบบ dx dx เนี่ย ตรงนี้มันต้องอะไร ต้องเป็น y เท่ากับข้างบน อันนี้คือ y ลบ y เท่ากับข้างล่าง ถูกปะ เส้นข้างบน y เท่ากับอะไร y เท่ากับ0ถูกไม่ถูก เนี่ย คือถ้าเกิดนักเรียนแบบไม่คล่องเนี่ย นักเรียนก็เขียนก่อน f x ลบ g x นักเรียนได้มีสตินะคะ a ถึง b แล้วทีเนี้ยสติของนักเรียนคือเวลาเขียน f x เนี่ยมันเป็น y เท่ากับ ถูกปะ เส้นข้างบนเนี่ย y เท่ากับ0ถูกไหมได้มีสติ เนี่ย y เท่ากับ0ลบข้างล่าง ข้างล่างก็คืออันเนี้ย y เท่ากับอะไร จึ้ง y เท่ากับตัวนี้ x กำลัง2ลบ 4x ลบ 4x dx อ่ะแล้ว x ตั้งแต่อะไร เวลา x ตั้งแต่อะไรนักเรียนก็ดูมาว่า x เนี่ยมันเบ่งไกลสุดเท่าไหร่ ตั้งแต่0ถึงอะไร ถึงอะไรคะ ตรงนี้ x เป็นอะไร นักเรียนต้องหาจุดตัดนะ เราไม่รู้ว่าตัดกันตรงนี้เป๊ะๆนะ เผอิญ ตรงเนี้ยเราต้องหาจุดตัดนะคะ แต่เผอิญเรารู้ว่าอะไรคะ อันนี้มันผ่านตรงนี้พอดีถูกปะ มันผ่านตรงนี้ ไม่งั้นถ้าเกิดนักเรียนต้องการหาจุดตัดตรงนี้นักเรียนต้องทำยังไง ครูทำให้ดูอีกวิธี ทำให้ดูแล้วกัน จริงๆตรงนี้เรารู้แล้วว่าตรงนี้มันตัดเป็น4ถูกปะ นี่ x เป็น4 แต่ถ้าเกิดนักเรียนไม่รู้เป็นโจทย์ข้ออื่น แล้วเราต้องทำอย่างนี้นักเรียนก็ต้องเอาสีน้ำเงินมาตัดกับสีชมพู ถูกปะ สีน้ำเงินมัน y เท่ากับ x กำลัง2ลบ4 สีชมพูอะคะ สีชมพูนักเรียนต้องเขียน y เท่ากับนะคะหาจุดตัด นักเรียนต้องคล่องๆนะ ครูหาจุดตัดให้ดูบ่อยๆ อย่างนี้นะ หาจุดตัด หาจุดตัด ของสีน้ำเงิน สีน้ำเงินคืออะไรนะ y เท่ากับ x กำลัง2ลบ 4x ถูกปะ 4x และสีชมพูคือ x บวก y เท่ากับ4 อย่างเงี้ย สมมติ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันปนกันงง ครูทำอะไรของครู อ่ะ มันนี้ไม่ได้กัน อันนี้อันหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำเนี่ย นักเรียนต้องเขียน y เท่ากับให้เหมือนกัน เวลาหาเนี่ย นักเรียนก็ได้ y อุ้ย นะคะ นักเรียนก็ได้ y เท่ากับ4ลบ x ใช่ไหม แล้วทีนี้ตรงนี้มันเป็น y เหมือนกัน นักเรียนก็จับอันนี้กับอันนี้มาเท่ากัน เนี่ยเวลาหาจุดตัด นักเรียนซ้อมหาจุดตัดดีๆนะ เท่ากับ4ลบ x เพราะถ้าเกิดนักเรียนหาจุดตัดไม่เป็นเนี่ย นักเรียนก็ ทำให้นักเรียนไปต่อไม่ได้ set integral ไม่ได้ตั้งแต่ต้น แล้วทำให้ชีวิตหาไม่ นะคะ นักเรียนก็ได้เป็น x ลบ 4x บวก1ครูคิดเลขผิดเครียดเลยนะ นี่ไม่ผิดเนาะ นะคะลบ4 4กับลบ1นะคะเนี่ยมันตัดกันที่4กับลบ1ตรงนี้เป็น4ส่วนลบ1เนี่ยมันตัดฝั่งนี้ ตรงนี้เป็นลบ1นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเรียนก็เลยรู้เป็น4จริงๆนะคะ โอเค ตรงนี้เราก็เลยรู้ว่า x เนี่ยเริ่มแต่0ถึงอะไรถึง4สำหรับอันข้างล่าง นี่ไง นะคะ แล้วนักเรียนก็ integrate ไปนู่นนี่นั่น นั้นเบ็ดเสร็จคำตอบสุดท้ายก็คือได้32ส่วน3นะ นักเรียนไป double check นะคะ double check ให้ครูนะได้32ส่วน3นั้นคำตอบคืออะไร พื้นที่ทั้งหมดนักเรียนต้องรวม เพราะฉะนั้น พื้นที่ทั้งหมด เท่ากับ พื้นที่ R1 บวกพื้นที่ R2 ก็คือ 11ส่วน2บวก 32ส่วน3นักเรียนคิดเลขหน่อย ได้ 97ส่วน6นะคะ นะ 97ส่วน6นะนักเรียนลองคิดเองนะแบบนี้ นี่คือการหา อันนี้วิธีที่1วิธีที่1เดี๋ยวครูทำวิธีที่2ให้ นะคะครูทำวิธีที่2ให้ เพราะว่าเผื่อนักเรียนคนไหนอยากทำแบบนี้แนวนอน นะคะ นักเรียนลองดูนะ เดี๋ยวครูทำให้ดูอีกอันหนึ่ง อันนี้จบแล้วนะ ตอบ 97ส่วน6นะคะ แถมนะ เพราะว่าหมดแล้วละนะคะ ครูแถมให้ ว่าถ้าเกิดว่าเราทำ R2 อีกวิธีหนึ่ง นะคะ ถ้าทำ R2 อีกวิธีหนึ่ง เราก็ ครู เดี๋ยวนะ ครูแบบว่า รู้สึกว่าลกไปหมด นะคะอ่ะมาตรงนี้แล้วกันให้มันอยู่หน้าเดียวกัน นะคะ ตรงนี้นะ เราจะ หาพื้นที่ R2 วิธีที่2แค่เพิ่มเติมโน้ตให้ตอนนี้จบไปแล้ว97ส่วน6จบแล้ว แต่ว่าวิธีที่2ถ้าเกิดครูจะทำแนวนอน ครูทำยังไง ครูถ้าเกิดครูทำแนวนอน ครูเอาไปอีกหน้านึงดีกว่า นะคะ ถ้าเกิดว่าครูทำแนวนอน ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าครูเป็นแนวนอนเนี่ยรูปเป็นแบบนี้ 0ถึง4ใช่ไหม นี่นะคะ นี่0นี่4แล้วครูอยากได้แนวนอน เพราะฉะนั้นครูทำตรงนี้ นี่เลยนะ ครูจะทำ R2 อันนี้คือ R2 ครูทำ R2 แบบแนวนอน แนวนอนก็คืออะไรคะ พื้นที่ R2 นะคะ พื้นที่ R2 เท่ากับ แนวนอนต้องเป็น dy ถูกปะ dy เนี่ยนักเรียนต้องทำไง ฟังก์ชันทางขวา ลบฟังก์ชันทางซ้ายต้องเป็น x เท่ากับ ต้องเป็น x เท่ากับ อย่าลืมนะ แต่เริ่มต้นนี่มัน y เท่ากับ y เท่ากับอะไรนะคะ x กำลัง2ลบ 4x ถูกปะ x กำลัง2ลบ 4x นักเรียนต้องเขียน x เท่ากับให้ได้ อันนี้ต้องอยู่ในรูปของ fy ลบ gy ต้องเขียนในรูป x เท่ากับให้ได้ x เท่ากับ ตรงนี้เป็น x เท่ากับยังไง นักเรียนมาดูนะ อันนี้ y เท่ากับ x กำลัง2ลบ 4x เราต้องเขียน x เท่ากับให้ได้วิธีก็คือ นักเรียนทำยังไงคะ นักเรียนพยายามจัดรูปว่าเรื่องของเรื่อง นักเรียนจัดยังไงอะ วิธีหนึ่งนะคะ นักเรียนเขียนกำลังสองสมบูรณ์ เนี่ยกำลังสองสมบูรณ์ นักเรียนก็บวก4ลบ4แล้วบวก4ข้างหน้ากลายเป็นตัวนี้ออกมา ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนก็มี y เท่ากับตัวนี้ เพราะฉะนั้นครูเอา4ย้ายไป นักเรียนได้เป็น y ลบ y บวก4เท่ากับ x ลบ2กำลัง2นั้นครูได้ root y บวก4เท่ากับ x ไม่ใช่ root ด้วย บวกลบด้วยซ้ำ บวกลบ เพราะฉะนั้นครูก็เลยได้ว่า x เท่ากับ 2 ย้าย2ฝั่งโน้นนะคะ 2 บวก root y บวก4กับ x เท่ากับ2ลบ root y บวก4มี2อัน 2อันแปลว่าอะไร แปลว่าครึ่งหนึ่ง แปลว่า ครึ่งหนึ่งตรงเนี้ย เป็น x เท่ากับ2บวก root y บวก4กับอีกฝั่งหนึ่งคืออันนี้ เป็น ตรงเนี้ย เป็น x เท่ากับ2ลบ root คุณรู้ยังไงว่าขวาเป็นบวกซ้ายเป็นลบ เพราะว่าขวาตรงนี้มันเป็น2พอดี อันนี้ก็2กว่าเพราะนี้เป็นบวกใช่ไหม อันนี้ก็ไม่ถึง2นะคะ มันก็คือตรงนี้ ตรงกลางตรงนี้เป็น2พอดี พาราโบลา ถูกไหม เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ มันทางน้อยว่าทางขวามันคืออะไร มันคือ 2 บวก root y บวก4ใช่ป่ะสมการทางซ้ายก็คือ 2 ลบ root y บวก4 dy แล้วคราวนี้ y ตั้งแต่อะไรถึงอะไร y ตั้งแต่ตรงนี้ถึงอันนี้ นี่คือ y ตรงนี้มันอะไรล่ะ ต้องหาอีก นี่มันอะไรเนี่ย ตรงนี้มันอะไร นักเรียนต้องไปหา y ไม่มีอะไรตัดตัวมันเองก็คือหา y จากจุดต่ำสุดของพาราโบลา ถูกปะ เป็นครูครูรู้ว่าจุดเนี้ย x เป็น 2 เพราะว่ามันเป็นพาราโบลา x เป็น 2 ครูก็แทนค่าเข้าไป x เป็น 2 x เป็น 2 y เป็นอะไร แทนเข้าไปตรงนี้ x เป็น 2 2 2 4 ลบ 4 2 2 ลบ 8 ก็เลยเหลือลบ 4 ถูกปะ เพราะฉะนั้น y เป็นอะไร y เป็นลบ 4 จ้ะ ครูรู้เป็น y เป็นลบ 4 เพราะฉะนั้น y ตรงนี้ก็คือลบ 4 ถึงอะไรคะ ถึง 0 นั่นเอง เห็นปะ นะคะ อันนี้คือพื้นที่ R2 นักเรียนลองไปคิดเลขให้ครูนะ double check ให้ครูหน่อย ครูทำอะไรผิดหรือเปล่า เนี่ย เราจะได้ 32 ส่วน 3 เท่ากันจริงๆ ไม่ได้โกหก นะคะ 32 ส่วน 3 จริง นักเรียนลอง double check นะคะ นักเรียนเห็นว่าตรงนี้ 32 ส่วน 3 จริงๆ เนี่ย 32 ส่วน 3 นักเรียนเห็นว่าข้างบนง่ายกว่าเหอะ ครูถึงเลือกทำข้างบนไง อันนี้ยากกว่าแต่ก็ทำได้จริงๆ บางข้อนักเรียนไม่มี choice นักเรียนต้องทำแบบนี้เท่านั้น ครูก็เลยยกตัวอย่างให้นักเรียน ว่าถ้าเกิดโจทย์เป็นแบบนี้นะ มันมีฟังก์ชันเดียวจริงๆในเวลาเขียนเนี่ย นักเรียนสามารถเขียนแบบนี้ได้ โจทย์บางข้อนักเรียนจำเป็นต้องทำแบบนี้ นักเรียนเลี่ยงไม่ได้ มีเหมือนกัน มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือวิธีที่2 อันนี้คือวิธีที่2ของเรา วิธีที่2นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆนะ ตรงนี้ก็หมดแล้วนะคะ นักเรียนทำแบบฝึกหัด 7.1 นะคะ มี2หน้าเยอะมาก มีหลายสิบข้อ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำคัญยิ่ง นักเรียนไปเลือกทำดู ทำข้อเว้นข้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ มีคำถามอะไรเรามาเจอกันนะคะ ก็หมดละนะคะ วันนี้แค่นี้ค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ